กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม yuji เช่นเคยนะครับ โดยคลิปในวันนี้นะฮะจะมาทำการรีวิวการจัดทีมบอทลง dungeon ชารอนนะครับผมแบบ No Lily นะครับ ซึ่งทีมที่ผมใช้ในรอบนี้นะฮะจะเป็นทีมถึกนะ จะเป็นทีมถึกนะครับผมก็ ไม่มั่นใจว่าจะมีแนะนำกันไว้เลยหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าผมเพิ่งทำทีมได้นะฮะแล้วก็ ผ่านน่าจะเกือบเกือบ100%เลยนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Yada Game Center ครับ ครับเติมเงิน game มือถือเกือบทุก game ราคาโคตรถูก ถูกจริง ๆ นะครับ ลองไปเทียบดูได้ งานดีเครดิตแน่น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อ๋ออย่าลืมบอกว่ามาจาก yuji นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ เริ่มต้นนะครับ ตัวแรกของเรานะฮะก็เป็นตัวโฮเดนที่ผมทำการปั้นไว้อยู่แล้วนะครับ stat จะประมาณนี้เลยเนาะก็บวก 2,500 นะครับผมแล้วก็ speed บวก 92 นะครับ เซตเนี่ยจะใช้เป็นเซตตัว Unbreakable 12 นะครับผม Stripe 9 นะฮะเอาไว้ทำการโดนโจมตีแล้วเร่ง turn นะครับ มันก็จะแบบเข้า turn ไวอะนะครับผมแล้วก็เซตพิเศษจะเป็น Colossal Guard นะครับ skill เต็มเกือบหมดเลยนะผมยกเว้น skill 2นะฮะแล้วก็ตัวเอง C1 นะครับ shell ใช้เป็น shell เสือนะครับผมจะว่าเสือหรือว่าหมีวะหมีขาวเนาะแล้วแต่มีคนทักว่าหมีขาวนะครับผมอ่ะก็หมีขาวก็คือหมีขาวนะครับก็เป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับมี orb แดงอันนึงนะฮะ ส่วนตัวที่2นะครับ
目が利く人は好きですね。
damage ที่ 2 ของผมนะผมก็คือราหูจะว่า damage ไหมก็คือตัวแท้งนั่นแหละนะครับก็เลือดประมาณนี้นะครับผม defense บวก1,800นะเพราะว่ายังทำการปั้นไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ speed บวก 89 ข้างหลังนะครับ crit rate 100%เลยนะผม crit damage ตามนี้นะครับโมดูลนะครับผมเป็นเซตโจมตี เฮ้ย ขออภัยเป็นเซต Unbreakable ก็คือเหมือนกันเลยนะผมแล้วก็ Bramble นะฮะแต่ว่าอันนี้จะไม่ใช้ตัว Stripe นะ เพราะว่าไม่ทำการปั้นเอาไว้นะครับก็คือของยังไม่เรียบร้อยแหละนะฮะว่ากันตามตรงนะครับส่วน skill นะผม skill 1เลเวล4นะผมแล้วก็ skill 2เนี่ยอยู่ที่เลเวล3นะฮะว่าจะทำการอัพจนตันเลยนะครับ shell แน่นอนครับผม shell หมีขาว <laughs> หมีขาวเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็เป็น def แดงนะครับผมแต่เป็น def flat นะครับแต่ถ้าเกิดทำเป็น def เปอร์เซ็นต์ได้ก็จะดีกว่านะครับ ตัวต่อไปนะฮะซับพิวลิงหลัวนะครับตัวนี้ก็ ความจริงไม่ควรจะเอามาลงนะครับแต่ ถ้าเราทำทีถึกเนี่ยผมต้องเอามาลงนะครับผมเพียงแต่ว่าต้องปรับในส่วนของตัวโมดูลนะผมให้เป็นโมดูลแบบถึกจริงๆนะฮะและ must have ในส่วนของตัว Bloodbath มากนะครับเพื่อทำการลด damage ของบอสนะฮะเพราะว่าบอสเนี่ยชนะทางท่าของลิงหลัวลิงหลัวจะโดนแรงมากนะครับคุณต้องใช้ Bloodbath เท่านั้นนะครับแล้วก็อัดเลือดให้เต็ม steam เลยนะครับผม ซึ่งผมจะใช้เป็น Bloodbath 12 นะครับ Stripe 9 นะฮะเอาไว้ทำการเร่ง turn เวลาถูกโจมตีนะครับแล้วก็ตัวโมดูลพิเศษนะครับผมใช้เป็น Evo Guard เพิ่มความแรงในการ heal นะครับ skill อัพ skill 1เต็มนะครับผม No C นะฮะ shell นะผมใช้เป็นเทลลัด turn นะครับเซตประมาณนี้เลยนะฮะ Stripe Bloodbath Evo Guard นะครับเน้นเป็นเลือดแล้วก็ speed นะครับ
私の機嫌は取ってくれてるみたいだし。
สุดท้ายนะครับผมเราใช้เป็นโดกิโดกิ นะครับก็ เน้นเป็นนะครับผม set speed แล้วก็ลด cooldown นะครับผมก็คือ Time Wave นะฮะ เน้นทำให้ speed สูงที่สุดในทีมนะผมของผมเนี่ยบวก139นะฮะซึ่งสูงที่สุดในทีมที่เราทำการบอทแล้วนะครับ skill นะฮะผมอัพ skill 3ไปแค่อันเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครอัพ skill ได้มากกว่านี้เนี่ยมันก็ทำให้นะฮะมันโหดมากขึ้นนะครับ เชลนะผมเราใช้เป็นเชลตัวรัด turn นะฮะหรือว่ากิกะไบต์นะครับ formation จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นโดกินะครับลิงหลัวนะฮะโฮเดนแล้วก็ราหูนะครับความจริงอะราหูมันต้องขึ้นก่อนนะฮะแต่พอดีผมยังทำทีม speed ไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะอาจจะเรียงได้ไม่ดีนักนะครับเพราะว่าเวลาทำการ ultimate ของตัว โดกิโดกิเนี่ยตัวน้องเขาจะทำการดึง turn ตัวละครที่มัน speed ต่ำสุดนะฮะบางที step มันอาจจะเพี้ยนไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะผมว่าใน game จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวต่อเนื่องไปทีเดียวเลยนะครับผม5รอบนะครับ
おや、戦うんですか？
รูปแบบ step จะประมาณนี้นะฮะก็คือให้ตัวโดกิโดกินะครับทำการดึง turn นะฮะตลอดเลยนะผมซึ่งทำการดึง turn ทุกครั้งของ turn เนี่ยไม่ทำการ stack ในส่วนของตัว stream นะผม stream data stream นะครับซึ่งมันทำให้ตัวละครที่ได้รับ stack เนี่ย มันมีพลังโจมตีสูงขึ้นนะครับผมจะได้ว่าพลังโจมตีที่ออกมาแรงกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ speed มากกว่าเดิมนะครับผมตาม stack ที่ตัวละครมีทำการช่วยวน turn นะฮะลด cooldown เพื่อนในทีมนะครับและ save ทำให้ลีหลัวไม่ตายนะฮะเนื่องจากว่าโดนโจมตีและ heal ไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะที่เหลือก็ลบ buff ทำ damage counter รัวๆนะผมสำหรับ2ตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า รูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงนะครับแบบ real ๆเลย เปิดมานะฮะ ultimate ปุ๊บ ดึงเดินขึ้นมานะผมลิงโหล ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ป่า ultimate ต่อเลยนะครับผม และ ซึบ ultimate ของลาหู buff โล่ไปครับผม ปุ้งเนี่ยขนาดใช้บอดบาร์เนี่ยยังโดนแรงเลยนะฮะเห็นไหมถ้าคุณไม่ใส่บอดบาร์นี่คือถึงตายเลยนะ
海流がすべてを慰めるの。
คีนกลับขึ้นมานะฮะ ทำ damage เรื่อยๆครับ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ครับผมเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
大したことないわ。
ทยอยสวนมานะฮะ สังเกตข้อดีของการใส่ strike นะครับผมก็คือแบบเวลาทำการ ถูกโจมตีอ่ะเวลาเพื่อนๆเราถูกโจมตีเนี่ย turn จะเด้งไวมากนะครับ เราใช้ควบคู่กับตัวกิกะไบต์เนี่ยคือ speed เร็วมากเลยนะครับผมแม้ว่าตัวเองจะไม่มี speed นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเด้ง turn เรื่อยๆเลยนะฮะ จะมาไวโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใส่ speed เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ
受け取るがいいわ。
เห็นไหมวนมาอีกรอบนึงละอย่างไวนะครับ
これがあなたの価値そのものです。
ครึ่งหลอดไปแล้วนะฮะ เนี่ย เด้ง turn มาแบบมาไวมากนะผมทั้งที่ speed ตัวเองอ่ะไม่ได้เยอะเลยนะครับ
私をあがめなさい。
ในส่วนของตัว backup ของโดกิโดกิเนี่ยยังช่วยในการ support ล้างพิษให้ด้วยนะครับผมเวลาที่เข้า turn ของตัวละครตัวนั้นนะฮะเนี่ยสังเกตว่ามันจะโดน พิษน้อยลงนะครับ
来なさい、海の声を。
save ได้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ ultimate ฟึบลบ buff เรียบร้อยครับ เนี่ยคอยทยอยแทรก turn ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ
共に楽しむがいいわ。この最高の
เนี่ยดึงแป๊บเดียวนะผมกลับเข้ามาอีกแล้วฮะ buff โล่ save ครับทำ damage ด้วย โอ้โห เห็นแล้วสะใจฮะทีมถึก ยัดยัดครับผมยัด
ほら。
ส่วนที่ เปลี้ยนอนครับผม ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะระยะเวลาประมาณ2นาทีนะครับอาจจะนานนะครับแต่ก็ชัวร์นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า skip ไปเลยเนี่ย5รอบจะชนะกี่รอบแพ้กี่รอบนะครับ ไปเลยฮะ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการบอท5ครั้งนะฮะก็คือชนะ5แพ้0นะครับเอาที่จริงนะผมก็บอทมาหลายรอบแล้วนะผมก็ยังไม่แพ้เลยนะผมอาจจะบอกว่าไกลๆ 95% 100% ก็ได้นะครับผมน่าจะผ่าน100แล้วแหละจากที่เห็นนะเพราะว่า RNG มันจะไม่มีนะผมเนื่องจากว่าทีมถึกนะครับมันจะไม่สนเกี่ยวกับเรื่องพวก debuff อะไรพวกนี้นะฮะ ก็เลยว่าน่าจะแพ้ยากนะผมในส่วนของตัวทีมนี้นะครับยิ่งที่เราทำการอัพ stat ให้มากขึ้นนะครับอัตราการผ่านมันก็จะแบบยิ่งชัวร์ยิ่งชัวร์ยิ่งชัวร์นะครับโดย key หลักของผมนั่นก็คือความถึกของหลิงหลัวนะครับก็แนะนำว่านะฮะไม่ควรจะต่ำกว่านี้นะครับแล้วก็พวกเลือดนะแล้วก็พวกบอดบาร์นะผมต้องมีนะผมสำคัญเป็นหลักเลยนะฮะแล้วก็ skill หนึ่งต้องเต็มนะครับโอเคครับผมแล้วก็ถ้าเกิดจะให้มันจบไวขึ้นหรือว่าผ่านชัวร์ขึ้นเนี่ยก็แน่นอนนะครับผมไปทำตัวราหูนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยว่าจะทำแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้คือยังทำไม่เรียบร้อยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ มันก็เลยจะช้าซึ่งถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะผมเดี๋ยวอาจจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งในพวกไลฟ์อะไรพวกนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใน live stream หรือว่าคลิปหน้านะครับใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ See you again เจอกันทุกคนสวัสดีครับไปแล้วฮะ